ตรงนี้นะ ตรงนี้สมาชิก เราเราห้องเดียวกันต้องต้องได้ของมานะฮะ คิว เอ็ม นี้นะ โคตรจะสวยนะฮะ เราแก๊งเดียวกันต้องได้ของลงมานะ คิว เอ็ม ตรงนี้นะฟอร์มตัวสวยมาก หรือ มองไม่ออก <laughs> ไม่ไม่มีใครได้ของ ตรงนี้เป็นโซน sell ผมเลยนะเมื่อวานนะครับ แล้วก็มีฟอร์ม คิว เอ็ม ตรงนี้ ปึ๊บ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  คิว เอ็ม โอเค นี่ตรงนี้ ผมยังถืออยู่นะ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ไม้ที่เหลือ อยู่ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ผมเนี่ย ผมรอโซน ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู แผนเลยแล้วกันนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เจ็ดสิบท่าน ตอนนี้กราฟเนี่ยเขาเขาก็ อ่าเพิ่งพอเพิ่งมาฟอร์มตัวตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไหลลงมายาวเลยตรงเนี้ย อ่า ไม่ได้ของเลย ไม่ได้ ไม่ได้ไม้ sell นะครับ เพราะว่าเขา ย่อไปไม่ถึงโซน supply นะครับ ก็เพิ่งมาถึงช่วงนี้ อ่า เริ่มฟอร์มตัว อ่า ตอนเนี้ย เราจะ sell ได้ไหม อืม ก็ sell ได้ครับ แต่เราก็ต้องหา supply ในการ sell ก็คือช่วง อ่า โซนนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะ follow sell ต่อนะครับ เราก็จะต้องรอกราฟ อ่า กลับขึ้นมานะครับ คราวนี้เราต้องไปดู time frame ใหญ่ก่อนว่าตรงเนี้ย กราฟที่เขา กำลังพักตัวกำลังย่อเนี่ย เขาติดแนวรับสำคัญของ time frame ใหญ่อยู่หรือเปล่านะครับ เราต้องเช็คด้วย พอถ้าเกิดว่ามันไปตรงแนวรับกับ เอช หนึ่ง เอช สี่ อะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะอาจจะกลับตัวได้นะครับ อาจจะ breaker block ตรงเนี้ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยก low break high ขึ้นไปต่อ เราก็จะหาจังหวะในการ follow buy ขึ้นไปได้นะครับ มี supply clean clean อยู่ตรงนี้ที่ยังไม่ถูกใช้นะครับ มี supply ตัวนี้ที่ใช้ไปแล้ว ก็เป็นจุดที่สามารถรอได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คตรงนี้กันนะว่าใน time frame ใหญ่เนี่ย เขาตรงกับแนวรับสำคัญอะไร time frame ใหญ่หรือเปล่า อ่า โอเค ตรงนี้เป็นแนวรับ เป็น demand นะ demand นี้เคยส่งราคาให้ break high นี้ได้ เพราะฉะนั้น มันเป็น เอช หนึ่ง ด้วยนะ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ โอเค แล้วก็มีการเคลียร์ liquidity แล้ว เคลียร์ liquidity นะครับ ตรงนี้ก็ติด supply ไอ้ติด demand นะครับของ time frame เอช หนึ่ง นะฮะ แล้วก็มี liquidity อยู่ใต้นี้ด้วยนะ แล้วก็มี demand ตรงนี้อีกหนึ่งจุด อ๋อ Fibo เอ็ม สิบห้า ใช่ไหมฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอช หนึ่ง อ๋อ ชุดนี้ใช่ไหมฮะ ที่ตีลงไป ใช่ไหมฮะ ชุดเดียวกันใช่ไหมฮะ ตึ๊ดตึ๊ด อ่า รอบแรกนะผมตีซ้อนกันไว้ ก็คือหนึ่งตีตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตีก่อนที่ช็อคตรงนี้หนึ่งจุด ปึ๊บ ก็โซนเนี้ยมันทับกัน สี่ร้อยยี่สิบสาม กับ สองร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มา อ่า ใกล้ในส่วนของ demand จุดนี้ด้วย อ่า จริงๆตัวนี้ก็เป็น คิว เอ็ม ด้วยนะ อ่า คิว เอ็ม ด้วยนะฮะ ถ้า ถ้าเรามองใน เอ็ม สิบห้า นะครับ ปึ๊บ มี คิว เอ็ม อยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเลยนะ แต่ต้องรอให้ confirm ชัดเจนก่อน ให้มีโครงสร้างให้ชัดเจนก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า แรง sell เนี่ยเขาถูกเทขายลงมาค่อนข้างแรงนะครับ จุดที่ผมรออยู่ก็คือ จุดนี้ หนึ่งจุดนะ ปัจจุบันนะที่กราฟฟอร์มตัวอยู่นะครับ ถ้าเรามองเป็นราคาโซนราคาก็คือ อ่า นี่เลยครับ ตัวเลขสีน้ำเงินนี้นะฮะ สองสี่ศูนย์เจ็ด ถึง สองสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นโซนเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งโซน โซนด้านล่างนะครับ แต่จริงๆตรงนี้มันมันซ้อนกัน โซนนี้จะเป็น liquidity ให้โซนนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มัน ก็น่าคิดนะครับ น่าคิด เนี่ย ซ้อนกันสองโซนเนี่ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราดูจังหวะที่กราฟเนี่ยเขาทำลายโซนนี้ลงมานะครับ ถ้าโซนนี้ถูกทำลายแล้วก็กราฟมาฟอร์มตัวตรงนี้ เราจะเข้าใจได้เลยว่าโซนนี้เป็น liquidity กับโซนนี้ เราก็จะเข้าเทรดสวน buy ชุดนี้ขึ้นไป ประมาณนี้นะฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวลบไปก่อนนะครับ ผมเล็งเล็งอันนี้มากกว่า อ่าเล็งอันนี้มากกว่า ตรงนี้ผมอาจจะรอให้มีการ breaker block ตรงนี้ขึ้นไปก่อน นี่ ผมจะหาจังหวะเข้าเทรดนะ เบรกขึ้นไปปุ๊บ ผมจะเทรดขึ้นไป หาตรงนี้ เพราะผมมองว่าตรงนี้เป็น liquidity เนี่ย อ่ากราฟมีโอกาสขึ้นกว่า liquidity ไปหาโซนนั้นบน อย่างตัวเนี้ยก็มีโครงสร้างเห็นไหมฮะโครงสร้าง CHoCH ตรงนี้ เสร็จแล้วทำไมกราฟย่อลงมา ย่อลงมาที่ไหน demand เราซัด demand ของ เอ็ม หนึ่ง ไปอ่ะตรงเนี้ย อาร์ อาร์ ก็คุ้มค่านะเนี่ยตรงนี้ อาร์ อาร์ high เดิมเนี่ย high เดิมก็ได้หนึ่งต่อสามแล้ว อย่างตรงนี้ที่ผมเข้าเทรด buy ไปนะ ก็มีแรง buy กลับขึ้นมานะครับ ใช้โครงสร้าง internal นะครับ ในการเข้า buy ย่อลงมานะครับ oversold ยก low นะ อันนี้ oversold เดิม oversold ใหม่ เกิดแท่งเทียนกลืนกินนะ ผมก็ buy ขึ้นไปนะครับ ก็ได้ระยะอยู่นะ ถ้าเรางัดแบบนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราอยู่บนพื้นฐานของระบบเทรดนะครับ แต่ถ้าชนปุ๊บงัดเลยอะโอเค ในในหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะได้นะครับ แต่ก็มันก็เราก็จะเจอหลาย ๆ ครั้งที่มันทะลุออกไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมมันยัง breaker block ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย มันก็ยังยังขึ้นต่อไปไม่ได้นะครับ อ่าตรงนี้โซนมันอยู่ในโซน discount นะครับ ไม่ไม่ได้อยู่พรีเมียมก็เลย เราจะไม่ได้หาจังหวะ sell ลงไปนะครับ คราวนี้ผมรอฟอร์มตัวนะครับ รอเบรกก่อน ถ้าเบรกได้นะเดี๋ยว เจอกันนะฮะเข้ารอบแรกไม่ทัน ลงมาอีกที ลงมาอีกทีก็ก็โอกาสเสี่ยงสูงนะ ถ้าเราไม่ได้รอบแรกแล้ว ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ารอบแรกผมผมตกรถไปเนี่ยไม่ได้เข้าเนี่ย เวลามันวกกลับมาแบบมันขึ้นไประยะหนึ่งมันวกกลับมานะก็ก็อันตรายผมอาจจะไม่เข้าเทรดละในจุดนั้น อ๋อเหตุผลน้อยใช่ไหมอ๋อใช่ครับ ถ้าเวลาเรามีเหตุผลน้อยเนี่ยด้วยความที่ที่ผมไม่อยากให้เหตุผลน้อยเพราะอะไร เพราะว่าถ้าการที่เราเทรดและเหตุผลน้อยเนี่ยเราจะเจอจุดเข้าเยอะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็เข้าได้เพราะว่ามีเหตุผลหนึ่งเหตุผลสองเหตุผลหนึ่งเหตุผลสองเหตุผลสามเหตุผลหนึ่งเหตุผลสองบางทีแค่สองละสองเหตุผลอะชนแนวรับมีแท่งกลับตัวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นชนแนวต้านมีแท่งกลับตัว อ่าประมาณนั้นแล้วก็จะเข้าเทรดเลย หรือแบบแค่ชนแนวต้านแล้ว reject เข้าเลยอะไรแบบนี้ พอเหตุผลน้อยเนี่ย เราก็จะเจอจุดเข้าเยอะทำให้เราเข้าเทรดบ่อย พอเราเข้าบ่อยแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงกับตัวเองเราก็มีโอกาสเสียมาก แต่ถ้าเรามีเงื่อนไขเยอะเนี่ยเราพอพอเราอ่าดูแล้วตามตามระบบเทรดอะดูตามหลักการเบื้องต้นเนี่ยเราต้องเอาเรื่องของโครงสร้างเข้ามาเป็นอันดับแรกก่อนว่าตอนเนี้ยกราฟอยู่โครงสร้างอะไร พอเราโครงสร้างมาแล้วเราก็เริ่มหาองค์ประกอบอื่นๆนะที่กราฟจะไปหยุดได้ อย่างเช่น supply demand แนวรับแนวต้านเหตุผลเพิ่มเข้ามา พอกราฟขึ้นมาชน เราก็ดูเหตุผลต่อไปว่ากราฟจังหวะที่เขาขึ้นมาแนวต้านแล้วเนี่ยเขามี divergence ไหมเขามีแท่งกลับตัวไหมเขามี rejection ไหม แล้วเราจะ double confirm ที่ time frame เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง หรือเรารอโครงสร้าง เอ็ม หนึ่ง จังหวะที่กราฟชนแนวต้านแล้วมีโครงสร้างกลับตัว เอ็ม หนึ่ง แล้วค่อยเข้าเทรดอะไรแบบนี้ฮะ อืม มีหลายเหตุผลในการในสอดคล้องกันในจุดนั้นเราก็เข้าเทรด พอเรามีเหตุผลเยอะๆปุ๊บถ้ามันบางครั้งเนี่ยมันไม่เข้าเงื่อนไขแบบหนึ่งสองสามไม่ตามระบบเราก็จะไม่กล้าเข้าแล้วเอ้ยมันไม่เข้าระบบมันไม่เข้าเงื่อนไข เราก็จะไม่เทรดนะตรงนี้มันผ่านไม่ได้แล้วก็เข้าเทรดไม่ได้แต่อย่างอย่างเช่นถ้าถ้าคนเห็นแบบเนี้ยปุ๊บเริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาจากจากแนวรับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าแล้วเข้า buy แล้วตุบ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 ก็เรียบร้อยโดนลากลงต่อแล้วก็ เอส แอล ใต้ low อะไรอย่างงี้ จริงๆจริงๆอยากตีโซนแบบคุมตรงนี้มากเลย แต่ว่ากรอบมันจะกว้างเกินไปพันห้านะ อ๋อ เราไปอยู่ใน time frame เล็กเยอะเกินไปนะ ก็เป็นไปได้ครับ โอกาสโอกาส โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะโอเคตรงนี้ยังยังไม่ได้มี reaction อะไร แต่ให้ผมหาจุด sell เนี่ยมันมันก็ตรงเนี้ยที่มันย่อขึ้นไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้น่า sell เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้อยู่โซนพรีเมียมนะฮะจุดนี้มันอยู่ต่ำต่ำนิดนึงตรงนี้นะครับ ไม่ถึงห้าสิบนะฮะถ้ามันลงเลยลงไปแบบเนี้ย ถ้าแบบ เอ็ม หนึ่ง ไม่ได้ฟอร์มตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่ากราฟเข้าโซนเนี้ยผมก็ไม่ได้ของนะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟมีการฟอร์มตัวอย่างชุดเนี้ยขึ้นไปทำ high ลงมาทำ high ต่ำลงแบบเนี้ยอ่าตัวนี้ก็อาจจะได้ของ เพราะว่าเราก็จะใช้โครงสร้างนี้ในการมองว่ากราฟทำ low ต่ำลงละ เวลา rebound ขึ้นมาเราก็ค่อย sell นะครับ ถ้าจะใช้ เอ็ม หนึ่ง ในการมอง กราฟติดแนวต้าน ก็จะมี อ่าการทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม อ่าทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าอ่าทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้าเนี่ยเราก็จะสามารถพิจารณาเข้าได้ แต่ชุดนี้มันขึ้นมาที่โซนแล้วก็ ลงไปเลยแบบนี้ ถ้าแบบนี้ลักษณะเนี้ยผมก็จะไม่ได้ของนะครับ แล้วจะให้ผม sell ตรงนี้เลยเนี่ยมันก็ sell ไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันอยู่ที่โซน อ่าอยู่ที่โซนแนวรับนะครับ ก็จะก็จะไม่ sell แนวรับ มันต้องแบบทะลุลงไปก่อน อ่าทะลุลงไปก่อนก็จะหาจังหวะในการเข้าเทรดทีหลัง จริงๆก็ไม่ค่อยอยากสร้างโซน demand หรือว่าโซนแนวรับจากอดีตสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ bias ว่าเฮ้ยตอนนี้โซน มันอยู่โซน แนวรับนะ จะ sell ก็ไม่กล้า sell อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเราไม่ได้ตีโซนรับไปเนี่ย เราก็จะเล่นตามโครงสร้างล่าสุดลงมาเรื่อยนะฮะ เนี่ยโครงสร้างล่าสุดลงไปเรื่อยแต่พอเราได้ตีโซนได้ตีแนวรับมาแล้วเนี่ยเราก็จะ อยู่แนวรับจะ sell ก็ไม่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็จะเกิด bias ไปว่าเอ้ยมันอยู่แนวรับแล้วมันมีโอกาสที่จะกลับตัวอะไรแบบนี้ หน้าเทรดของตัวผมเองผมเลยไปเล่นพวก smc มากกว่า เพราะว่า smc เนี่ยเขาจะใช้โซนล่าสุดอ่าโครงสร้างล่าสุดเสมอ จะมันมีโครงมันมีเด้งขึ้นไปแบบเนี้ยเอ้ยมันจะกลับตัวขึ้นไปหรือเปล่าเพราะมันมาจากไปจากแนวรับอะไรประมาณนี้ พอไป test supply ของ เอ็ม ห้า แบบเนี้ยลงต่ออีก เราก็จะ เสียดายไปว่าเอ้ยตรงนี้ sell supply ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีสองความคิดขึ้นมานะครับ ผมเองก็ไม่กล้าพูดแล้วผมวางแผนใน YouTube ใช่ไหมผมต้องใช้แนวรับแนวต้านในการวางแผนเทรดครับ คราวนี้ผมตีแนวรับของตัวเองไว้แบบนี้ พอไล่โครงสร้างมาอยู่ดีอ้าวไปจบที่แนวรับพอดี จะ sell ก็ไม่กล้าทีนี้เพราะกลัวดีดไปไกล สรุปพอไปถึงแนวรับมีโครงสร้างขึ้น buy ต่อกราฟไป test supply ล่าสุดของ เอ็ม ห้า ทั้งทั้งที่เรา buy จาก demand เอช หนึ่ง นะ เอ่อ buy จาก demand เอช หนึ่ง แนวรับจาก time frame ใหญ่แท้ๆแต่เจอโครงสร้าง เอ็ม ห้า กดต่อเรียบร้อยนะครับ stop loss ไป คิว เอ็ม อย่างตรงนี้ คิว เอ็ม ที่ผม sell ก็คือตรงนี้ อันนี้ CHoCH ลง
อ๋อ
นี่ ก็คือภาพนี้
อืมอืม
ภาพนี้ปึ๊บทำ high CHoCH ลง rebound ขึ้นมา นี่ sell เนี่ย ขึ้นไป ลงมา rebound ขึ้นมา sell เป้าหมายเนี่ยผมก็เอา Fibo เข้ามาจับอีกทีหนึ่งไล่ลงไปเรื่อยจนถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม ช่วงหนึ่งหกผมก็ buy สี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงนี้ตรงนี้ ที่ใช้เงื่อนไขในการ buy ก็เห็นว่าชนแนวรับ มีโครงสร้าง มีแรง buy กลับขึ้นมา มีโครงสร้างใน เอ็ม หนึ่ง ก็เข้า buy ตรงนี้ลงมาต่อไม่สามารถทำ
อืม
new low ได้ reject พอ reject ปุ๊บ เกิด CHoCH เกิดขึ้นใน เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ ก็เข้าซ้ำตรงนี้ พอรวมรวมตรงนี้สอง
อืม
สอง อาร์ ตรงนี้อีก สามจุดหก ก็เป็น ห้า อาร์ กว่า รวมแบ่งออกด้วยก็เหลืออยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณได้ สาม อาร์ ผมไปตีแนวรับไปแล้วไง เพราะว่าเวลาวางแผนใน YouTube เนี่ยมันจะต้องตีแนวรับแนวต้าน แต่ปกติหน้าเทรดของตัวเองจริงแล้วผมไม่ค่อยเทรดแนวรับแนวต้านแล้ว จะเทรดโครงสร้าง smc กับ Demand Supply เป็นหลัก
อืม
อ่า แต่พอเราได้ไปวางแผนใน YouTube ไปแล้ว เราก็ติดเงื่อนไขตัวเองอันเดิมว่า เอ้ย กูมีแนวรับอยู่จะ sell ไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้
อืม
โอเค นี่รอ นี่เลยผม ปุ๊บ ย่อมา overbought ลงมา oversold ยก low ปุ๊บ จ่าย buy ขึ้นไปเลยครับ สวน ไปนะฮะ เราก็ต้องมาดูโซนนี้ อย่างที่ผมบอกคือถ้าทำลายโซนนี้ได้ แสดงว่าโซนนี้ก็จะเป็น liquidity กับโซนนี้ เพราะฉะนั้นถ้ากลับตัวโซนนี้ผมก็จะเทรด
ไอโซนที่เขาย่อไม่ถึงเนี่ยในอนาคตเขาก็มีโอกาสกลับมาเก็บถูกไหมครับ
ครับ ก็มีโอกาสครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น liquidity จุดเนี้ย ถ้าถ้าเรามองของโครงสร้างโครงสร้างณตอนนี้ที่เราเห็นที่เขาลงไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น liquidity เป็น
ครับ
equal high ไปตรงนี้ liquidity อ่ะ ถ้าเกิดว่าผมได้โครงสร้าง อ่า ภายในนี้ อ่า ตรงเนี้ยลงมาอาจจะมีการฟอร์มตัวปุ๊บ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 ยก low buy ปุ๊บ เป้าแรกที่ผมถือถึงเนี่ยผมก็ต้องถือมานี้
อืม
พอถือไปหา liquidity ก่อน อันดับแรก อาจารย์ไม่มอง แอล คิว แอล คิว ตรงไหนครับ
เอ็ม หนึ่ง ที่ย่อขึ้นไปตรงสองสี่ศูนย์ห้าเหมือนขึ้นไปเก็บ แอล คิว ไหมอาจารย์ที่มันย่อไม่ถึงก็ขึ้นไปเก็บแล้วก็กวาดลงมาเลยที่อาจารย์บอกว่าตรงนั้นมันไม่น่าเข้า sell เพราะมันไม่ถึงโซนพรีเมียม
ราคาไหนนะ
ตรงสองสี่ศูนย์ห้าจุดสี่ห้าศูนย์นะครับก่อนที่จะลงมาอ่า
ตรงนี้ ครับ
โซนเมื่อกี้
พี่มองว่าขึ้นไปเก็บสวิงนั้นแล้วก็ลากลงมาใน เอ็ม หนึ่ง พี่ก็เลย sell ตรงจุดนั้นมาตามเงื่อนไขของพี่เอง
อ๋อ
ลงมาหนึ่งไม้
ถ้างั้นไม่ได้ เพราะว่าถ้านั้นไม่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเงื่อนไขผม เพราะว่าสวิงนี้มันก็เป็น liquidity อะไรเงี้ยครับ มันย่อไม่ถึงห้าสิบ พอสวิงนี้กลับไปปุ๊บ
ก็ไม่ถึงห้าสิบเหมือนกัน
อ่า พอสวิงนี้กลับไปปุ๊บมันยังไม่ถึงห้าสิบ ถ้าเรา sell ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่เสี่ยงที่โซนนี้จะเป็นอ่า liquidity จะเป็น inducement ที่จะโดนกวาดไปตรงนี้
เอาเอากำไรไม้เมื่อตอนบ่ายมาตอนเย็นมาเบสไงอาจารย์
ปุ๊บ กวาดขึ้นไป อันนี้คือมันไม่เข้าระบบที่ ที่ผมเทรดครับผมแต่โอเคถ้ามันชนะก็นั่นแหละครับ ก็ไม่ได้มีอะไรผิด <laughs>
แต่แค่ไม่ยอมเรียก
อ๋อ <laughs> สกิดผมก็ไม่เข้าฮะ
ไม่สะกิดก่อน แล้ว
มัน มันไม่เข้าระบบจริงๆแหละพี่แต่ผมแค่เสี่ยงไปนิดนึง
อืม
กำไรมาเสี่ยงนิดนึงนั่นเอง
ก็ เล่นครับไม่เป็นไร ผมผมไม่ ในจังหวะหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรา ตีเกลียวกับความคิดอะผมก็ก็อาจจะเข้านะ
อันนั้นคือปัญหาอันนั้นคือปัญหาของ
มันจะมี
trader ส่วนใหญ่ที่ไม่ยึดมั่นในระบบเราพอเราเจออะไรที่มันนอกระบบเราลองเข้าแล้วพฤติกรรมการลองเข้าของเราเนี่ยเราเกิดการเป็นการพฤติกรรมการทำซ้ำบ่อยๆทำให้เราไม่สามารถอ่า
ไปชิน
สานต่อระบบเทรดเราไปได้ต่อเนื่อง
อืม
ประมาณนั้นนะครับผมมันจะเป็นแบบนั้นอันนี้คือข้อเสีย ที่ทำไมผมต้องแบบเฮ้ยทำไมเขาต้องนั่งรอกัน trader ส่วนใหญ่ต้องต้องนั่งรอแบบจนกว่าจะเจอ setup ที่มันตรงเงื่อนไขระบบอย่างชัดเจนจริงๆอะไรประมาณนี้ฮะ จะเป็นแบบนี้
อืม
เพราะว่าเป้าหมายผมจะไม่ได้เทรดเพื่อให้มันจะชนะแต่เป้าหมายผมเทรดเพื่ออยู่รอดในระยะยาว
ต้องตามแผนครับไม่เอาเผื่อฟุก
อ่าใช่ครับต้องตามแบบไม่เอาเปิดฟุกนั่นแหละครับอันนั้นคือ
<laughs>
จุดสำคัญนะ ว่าเวลาผมคุยกับพี่ๆหลายท่านเนี่ยเขาก็ทักมาหาผมว่าโอเคนะตรงนี้จุดนี้เข้าเพราะอันนี้นี่นี่ผมบอกว่าโอเคก็ได้พี่พี่ชนะตอนแต่ว่าถ้าถามในพูดถึงในระบบเทรดอ่ะมันไม่ได้เข้าระบบเทรด แต่โอเคตอนนี้ชนะก็โอเคแต่เราต้องพูดกันถึงระยะยาว
อืม
อะไรแบบนี้เพราะว่าอ่าช่วงผม backtest มาเนี่ยแล้วอ่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นโดยที่มันมีทั้งแพ้และชนะแต่ด้วยค่าสถิติแล้วมันเจอจังหวะแพ้มากกว่าอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เรื่องของ Money Management เข้ามาร่วมด้วยแล้วก็เอา อา อาร์ เข้ามาคุม อย่างอย่างตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเทรดตรงนี้แล้ว เอส แอล เหนือโซนตรงนี้ แน่นอนว่าตรงเนี้ยเรา อาร์ อาร์ เราคุ้มค่า เราสามารถเข้าได้ทุกจุดเลยไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าเรามี Money Management อาร์ อาร์ เข้ามาคุมเราเข้าเทรดอันเนี้ยเข้าเทรดได้ทุกจุดเลยโดยที่เรามีเงื่อนไขอะไรก็ได้ นั่นแหละครับ
อืม
อ่า แต่แต่ประเด็นคือหลายๆคนก็ ไม่คำนวณ risk per trade ทำให้เวลาชนะและเวลาแพ้เราไม่คุ้มค่ากับกับออเดอร์ที่ชนะ
อืม
ประมาณนั้นฮะ แต่แต่ก็ยังไม่ได้เอาระบบเรื่องของ smc มาเพราะว่าภาพรวมหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้เข้าไปศึกษาเรื่องของ smc ใน ในกลุ่มนะครับแต่แต่ผมจะบอกว่ารุ่นสี่คนที่เรียนกับผมรุ่นสี่นะผมจะเปิดให้เข้ามาเรียน smc นะ เพราะอะไรเพราะว่าต่อไปผมจะมาไลฟ์ smc บ่อยขึ้นแล้วคราวนี้รุ่นสี่เขาจะดักตีหัวผมแน่ <laughs> บอกเฮ้ยกูไม่ได้เรียนนี่หว่ามึงเอาเรื่องนี้มาไลฟ์บ่อยมากอะไรอย่างนี้ นะครับหมายหมายเลขจริงศูนย์จุดห้านะเพราะว่า มันมันก็น่าสวนนะ เออ
อืม
ปุ๊บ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  จริงๆมันสวนครับในการเทรดที่ผมเทรดอ่ะมันสวนแต่ผมใช้ก็โดยการเงื่อนไขที่เพิ่มเติมจากจุดโซนด้านบนก็คือโซนด้านบนอ่ะโดนโดนกวาดลงมาผมก็เลยใช้โซนด้านล่างในการวิเคราะห์ว่าอ่าจุดโซนด้านบนอ่ะเป็น liquidity กับโซนนี้โซนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะรับอยู่แต่ถ้ารับไม่อยู่ก็นั่นแหละครับ เอส แอล ก็เลย
ตัวใครตัวมัน
อืมใช่ครับประมาณนั้นแต่ถ้าเขาขึ้นไปใน เอ็ม ห้า ปุ๊บใน เอ็ม ห้า เนี่ยถ้าเขาขึ้นมาถึงอ่าช่วง liquidity โซนนี้หรือถึง supply โซนนี้แล้ว เอ็ม หนึ่ง มีโครงสร้างกลับตัวโอเคเดี๋ยวผมจะ sell ตามลงมาอีกทีหนึ่งประมาณนี้ฮะ
ตอนนี้เราเปิด order buy กันเนาะ
ครับผมเปิด order buy ครับผม
เอส แอล ข้างล่างโอเคครับ
sell ผมอยู่ปะอ่าเผื่อ low นิดนึง
เอ็ม หนึ่ง นี่อาจจะมีโอกาสลงมา sweep ไส้นั้นแล้วขึ้นไปนะอาจารย์
อ่าโอเค M เอ็ม หนึ่ง ใช่ใช่ เอ็ม หนึ่ง อยู่จุดหนึ่งก็คือตอนนี้ขึ้น overbought ยังไม่ได้เกิด oversold ยก
ใช่
low ครับผมโอเคพี่มองถูกครับ ที พี ต่อไปก็อ่าผมจะคาดหวังการ stop hunt ตรงนี้ครับ liquidity equal high ก็จะเป็นอ่าช่วงราคาประมาณสองสี่ศูนย์หกครับผม ที พี แรกถ้าพี่จะถือมาก็ประมาณเนี้ยสามร้อยสามจุดเก้าเจ็ดจุดนะสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดตอนนี้ที่มันดีดมาเมื่อกี้ร้อยกว่าจุดเอ้ยไม่ใช่ร้อยกว่าจุดดิจะจุดเข้าผมตรงนี้สองร้อยนะสองร้อยกว่าจุด
สี่ร้อย จุดหนึ่ง
โหถ้าถ้าใช่ใช่ถ้าพี่เข้าต่ำก็สี่ร้อยกว่าตอนนี้สองร้อยกว่า
ไปรอ ที พี โซน liquidity ข้างบนเลยครับ
ได้ร้อยเหรียญแล้วครับพอแล้วผม
ไม่
บาทเลย
ไม่รอสองสองสี่ศูนย์แปดนะ
ก็ก็ไปไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆถึงเป้าแรกครับจะอ่าถ้าเกิดว่าใครกลัวก็เอา เอส แอล กันทุนก็ได้หรือขยับ เอส แอล มาใกล้หน่อยก็ได้ครับอันนี้อันนี้คำแนะนำครับผมจะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ถ้ายอมรับโอเคถึงนะฮะถึงถึงเป้าแรกละ เอส แอล กันทุนก็จะปลอดภัยครับผมไม่ได้ไม่เสียแต่ถ้าจะถือก็ลุ้นไปเลยตามเป้าหรือจะปิดไปเลยก็ไม่ไม่ได้ผิดอะไร
โอ้ย
สี่ร้อยจุดครับสบายสบายสองร้อยเหรียญโอเคนะพอ ที พี แรกปุ๊บย่อเลยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะติดแนวต้านตรงนี้
อืม
อืมนั่นแหละครับอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมผมต้อง ที พี แรกตรงนี้มันมีแนวต้านตรงนี้อยู่มันก็ต้องมี reaction บ้างนะครับแต่ถ้ามันจะขึ้นจริงแนวต้านอย่างนี้ยังไงก็เอาไม่อยู่ <laughs> ประมาณนั้นฮะ
อืมอืม
จะรู้ได้ไงครับว่ามันขึ้นตอนนี้อ๋อ จริงๆเนี่ย หมายถึงที่ตอนที่ขึ้นที่ผมให้ buy นี่ใช่ไหมฮะ อ๋อ ก็คือ
โอ้โหขึ้นไม่หยุดเลย
อ่าจริง ๆ แล้ว อ่าใส่อ่าเอาไงดี หนึ่งคือมันอยู่มันอยู่แนวรับอย่างที่ผมบอกคือโซนโซนบนอ่ะมันโดน
มัน
liquidity ลงมา ก็คือโดนทำลาย เพราะฉะนั้นมันมีโซนเนี้ยสำรองอีกหนึ่งโซน ก็คือถ้าเกิดว่าตามเนื้อหาของ basic เนี่ยมันจะเป็นโซนอ่า propulsion block ซึ่งมันสามารถใช้งานได้เหมือนกัน ก็จะเป็น demand อีกตัวนึงแหละที่ที่มันซ้อนกันอีกตัวหนึ่งถ้ามันใช้ demand ตัวบนเนี่ยแล้ว demand ตัวนี้ด้วยอ่ะมันก็จะเป็นอ่าพูดง่ายๆคือมันมีสองโซน แต่เราคุมเป็นโซนเดียวไม่ได้เพราะมันกว้างครับผม แต่คราวนี้พอโซนบนถูกทำลายแล้วเนี่ย ผมจะเข้าใจว่ากราฟเนี่ยเขา liquidity โซนบนลงมา ก็คือเมื่อกี้คนอ่ะเข้า buy โซนบนเยอะเลย คราวนี้มันทุบลงมาก่อน อ่า ทุบลงมาเพื่อลากคนตรงเนี้ยที่เข้า buy ตรงเนี้ยให้ให้แบบพอร์ตแตกไป เอส แอล ไป อ่า พอลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็เกิดการบีบตัวครับ บีบอัดตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันมันเริ่มบีบอัดแล้ว บีบอัดที่ แนวรับ อ่า ถ้าเรามองเป็น trend line นะครับ ถ้าเรามองเป็น trend line ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเรามองเป็น trend line แล้วจะเห็นว่ากราฟ break trend line เห็นไหมครับ ปุ๊บ break trend line ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเรามอง time frame ที่เล็กกว่า เอ็ม หนึ่ง น่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง CHoCH ตรงนี้ครับ CHoCH ตรงนี้
อืม
อืม เนี่ยครับ <laughs> อันนี้คือเหตุผลผม ประมาณนี้ฮะ CHoCH ใน time frame ห้าวินาที แต่โอเคผมเปิดห้าวิให้ดูไม่ได้ <laughs> แต่แต่เรามองง่ายๆคือเนี่ยเราเห็นเราจะมองด้วยสายตาเราเห็นสวิงครับผม มันจะเป็นสวิงของ time frame ที่เล็กกว่า อ่ะตรงนี้ก็ CHoCH ปุ๊บ ย่อลงมาเมื่อกี้ย่ออ่าพี่ป๋อได้ออเดอร์สวยมากตรงนี้ ปุ๊บขึ้นไป
อืม
โอเคนะตอนนี้ก็ บวกไปแล้วหกร้อยจุดนะครับผม ผมก็รอแค่การ liquidity ตรงนี้ก็จบ ถือว่าเป้าหมายวันนี้ผมสำเร็จแล้ว ก็ยังไงก็ต้องมา stop hunt ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย stop hunt เรียบร้อยครับผม ที พี นะ ก็ โอเค ตรงนี้ก็ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะขึ้นไปต่อ อืม มีโอกาสไหมย่อลงมา เดี๋ยวดู เอ็ม ห้า ก่อนปุ๊บ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า กำลังจะจะขึ้น overbought เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เนี่ย overbought ลากเลื้อยขึ้นไปฟืบแล้วกำลังย่อลงมา ถ้าเขามา oversold ยก low อืม ถามว่าเข้าได้ไหมเนี่ยอกเข้าได้ครับ แต่ต้องลดความเสี่ยงของตัวเองลงมาครับผมอย่าไปเสี่ยงเยอะ อ่า เพราะว่ามันมันอันตรายตรงที่ว่ามันเป็นอ่าแรง sell ลงมาค่อนข้างสูงนะครับ อืม แล้วตรงนี้อ่าไปกวาด liquidity ตรงนี้แล้วด้วยนะ ตามแผนที่เราวางกันไว้ช่วงแรกนะ ก็ถามว่าเข้าได้ไหม oversold ยก low ก็อ่าเราจะใช้เงื่อนไขเนี้ยในการเข้าเทรดได้ครับผม
โค้ชตรงเนี้ยถ้าเราจะเข้าเพิ่มอะเราตี Fibo จาก high ไป low อะเข้าที่หกสิบเอ็ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะ
อืมถามว่าได้ไหมนี่แหละครับได้ครับผมก็ตามที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่เลยก็คือพอลงมาปุ๊บ
อ๋อโอเคครับ
อ่าเราจะดู oversold อ่ารอ เอ็ม หนึ่ง oversold ก่อนอ่าที่แนวรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบจุดแปด ก็จะอาจจะเป็นบล็อกนี้
ครับ
บล็อกนี้ก็อาจจะตรงกับแนวต้านนี้พอดี
เป็น เป็น demand พอดีเลย
อ่าใช่ครับผมก็อาจจะลงมาตรงนี้แล้ว oversold ด้วยอาจจะมี divergence เอ็ม หนึ่ง ร่วมด้วยอะไรเงี้ยเราก็สามารถเติมไม้ได้อะไรประมาณนี้ครับผม
ที่